ผลรวม 18 ก็เป็นคู่ศัตรูนะคะต้องระวังเกี่ยวกับ ถูกโกงถูกหักหลังตลอดเวลานะคะชีวิตรุ่งโรจน์ขึ้นมาแต่ก็จะตกต่ำลงได้เหมือนกันชีวิตไม่แน่นอนนะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดใช้ผลรวมชื่อนี้เท่ากับ18นะคะก็ต้องเป็นงานที่แบบต้องเดินทางก็จะเหมาะกว่าชีวิตครอบครัวก็จะมีปัญหานะคะคือมีปัญหาในเรื่องความรักทุกแบบอะค่ะนะ118เนี่ยเพราะว่าแต่งงานช้าบ้างไม่ได้แต่งบ้างไร้คู่ครองบ้างนะคะเลขนี้ไม่ค่อยเหมาะนะคะคือ มันเกี่ยวกับการแต่งแล้วเลิกแล้วก็เหมือนกับต้องพัดผ้าบางคนเป็นเมียน้อยหย่าร้างรักสามเศร้านะคะแล้วก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกันด้วยถูกทรยศหักหลังคือมีแต่ความทุกข์มีแต่อุปสรรคทำคุณคนก็ไม่ขึ้นต้องปิดทองหลังพระนะคะโรคภัยนะคะให้ระวังเกี่ยวกับโรคผิวหนังภูมิแพ้งูสวัสด์ ต่างๆนะคะเลขสรุปแล้วคือหมายเลข18นะคะไม่ดีนะคะถ้าเกิดว่าผลรวมชื่อของใครหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ใครมีหมายเลขนี้นะคะแนะนำให้เปลี่ยนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน EP หน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยสำหรับวันนี้